ช้างคู่บ้าน คชสารคู่แผ่นดิน
มาแล้วมาแล้วนะคะ น้องคำแพ
นับต่อจากนี้ไป
งแล้วก็เด็กหญิงบ่อพลอยนะคะ
ท่านจะได้สัมผัสความน่ารักแสนรู้ระหว่างคนกับช้าง
น้องแสนคำนะคะ
สัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ยทำไมเป็น
ที่มากด้วยความสามารถอันเกิดจากการฝึกฝน
รอเพื่อนไหนคำแพงรอเพื่อนก่อนโอ้ยคำแพง
ซึ่งจะถูกเรียงร้อยเป็นเรื่องราวตามเหตุการณ์ที่มีต่อกันมายาวนาน ในการแสดงชุด ช้างคู่บ้าน
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูก
คชสารคู่แผ่นดิน
เออ
ได้
อ่ะ
ณ บัดนี้
เอาใหม่เอาใหม่นะคะ
โอเคครับถึงเวลาประมาณนี้แหละครับผมเอาเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับผู้ชายนักแสดงครับประจำศูนย์โค้ชสามเราด้วยนะครับขออนุญาตผิดคิวนิดหนึ่งครับพี่น้องช้างเราเมื่อกี้ มือลอยไปหน่อยนิดหนึ่งนะครับ
ไปแล้วนะคะไปแล้วไปแล้วนำโดยนะคะ น้อง คำแพงนะคะเด็กหญิงบ่อพลอยน้องแสน
เชิญโชว์ตัวนะครับเชิญโชว์สวยโชว์หล่อกันก่อนนะครับนักแสดง
คำนะคะ
เกาะหางจับหางกันด้วย นี่นะเป็นยังไง
น่ารักมากๆเลยนะคะ
พี่น้อง วันนี้โชว์ให้จุใจไปเลยนะครับ
ดูนะคะ
หนึ่งครอบครัววันนี้ นะครับ
ไปแล้วนะคะ นักแสดงของเรานะคะออกไปแล
ได้เห็นเต็มที่เลยนะฮะวันนี้นักแสดงของเรานะครับเยอะกว่านักท่องเที่ยวอีกนะฮะ
้วโอ้โห ชุดหล่อนะคะ พี่นิ้งนองนะคะ พี่นิ้งนองพี่นิ้งนอง
นี่เราก็มา ทำตามหน้าที่ของเรานะครับการปฏิบัติหน้าที่ก็คือการปฏิบัติหน้าที่นะครับจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้โห
เสาร์อาทิตย์ก็ค่อยว่ากัน
น้องของแท่งนะคะเชือกสุดท้ายนะคะ มาแล้วมาแล้ว
นะ แล้วแต่คำสั่งนะครับถ้าไม่เห็นเจ้าหน้าที่มาก็หยุดนั่นแหละนะครับก็จะมีคำสั่งมานะครับต่อไปก็จะทำตามราชการได้เต็มตัวนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับส่วนวันหยุดวันนักขัตฤกษ์นะครับถ้าขาดถ้าไม่เห็นคนไหนคนนั้นแหละก็คือการเขาสั่งคำสั่งไม่ให้หยุดนะครับ <laughs> เอามาเรื่อยๆครับตอนนี้ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับนึกว่าสิเมิดแล้ว นี่ เมื่อกี้เห็นช้างเดินจับหางไหมครับไม่เห็นไม่เป็นไรครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวสักครู่จะได้เห็นกว่านี้อีกนะครับหลังจากที่เดินโชว์ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักแสดงทั้งหมด หมดหรือยังครับยังไม่หมดครับอีกสักครู่หมด หันหน้าไปหาท่านผู้ชมหันหน้าไปหาท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทำความเคารพสวัสดีท่านผู้ชมนะครับนักแสดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีตอนบ่ายครับทุกท่านทุกคนครับนี่
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงบัวพลอยสวัสดีค่ะ
ขาหน้าโน้มลงยกงวงขึ้นสูงนะครับ บางเชือกก็มีเสียงเปล่งออกมาเมื่อกี้ว่าสวัสดีค่ะ บางเชือกสวัสดีครับ บางเชือกก็ฟังไม่รู้เรื่อง นะครับหลังจากที่น้องช้างก็สวัสดีเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการ ทักทายนะครับเป็นโชว์แรกของเราแล้วนะครับโชว์แรกของเราทักทายครับช้างพร้อมแล้วนักแสดงพร้อมแล้วเชิญครับทักทายครับผม
น้องพลอยจะเล่นดินนะคะ โอ้
นี่ครับใจเย็นๆนะครับนักแสดงครับใจเย็นๆเดี๋ย
โอ้ ดูนะคะ ไม่มีใครยอมใครนะคะ
หายใจมีบอกถอนเองนะ
น้องพลอยกับน้องคำแพงเอาจะเกลือกแล้วเอา โอ้โหโอ้น้องคำแพงน้องพลอยอ่ะสู้เขาลูกโอ้โห นี่โอ้โหหนูเก่งไหมคะแม่ขาหนูเก่งไหมคะจะเล่นดินนะคะคุณพ่อต้องห้ามไว้นะโอ้โหน้องช้างแต่ละเชือกโอ้ย หนูอยากทาแป้งพ่อหนูอยากชุบแป้งโอ้น้องคำแพงน้องคำแพง โอ้ยอาบน้ำมาสวยๆดูนะคะหนูอยากชุบแป้งพ่อหนูอยากชุบแป้งโอ้ย แม่ลูกสาว โอ้โหน้องคำแพงไม่ธรรมดาน้องพลอยจะเล่นดินอย่างเดียวดูนะคะหนูจะเป็นช้างชุบแป้งทอดแล้วพ่อ
โอเคครับโอ้น่ารักน่าชังมากเลยนะครับดูนะครับน้องช่วยเล่น
เอา อยากนอนก็นอนพ่อปล่อยแล้วนะคะอยากนอนก็นอน
ดินไปเลยนะครับโอ้ ความมากเลยบอกเลย อยากสิลุก อยากสินอน เสียงปรบมือให้กับนักแสดงท่านไทยด้วยครับทุกผู้ชมครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย
นะครับนี่ก็เป็น
ช้างชุบแป้งทอดนะคะแม่ขาอาบน้ำมาสวยๆนะคะ
นะครับสไตล์ลีลาการทักทายของช้างนะครับก็ทักทายแบบนี้นั่นแหละนะครับน่ารักมา
ดูนะคะอาบน้ำมาสวยๆ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆโอ้โห
กน่าจะบอกให้นะครับ ช่วงนี้ก็ขอเชิญนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ที่มาชมการแสดงช้างของเรานะครับในช่วงบ่ายนะครับ
ไหนไหนอยู่ไหนดูนะคะ โอ้โห
มาเลี้ยงป้อนอาหารน้องช้างได้นะครับ
น้องคำแพงนะคะ
ซื้ออาหารของช้างได้นะครับเรามีบริการนะครับอาหารช้าง
เดี๋ยวโอ้ ใครเสียงดีจังเลย ใครเสียงดีจังเลย
ด้านหน้าด้วยนะครับด้านละ20 บาทนะครับช่วยช้างด้วยกันครับ
โอ้
ช่วยช้างด้วยกันนะครับมาช่วยช้างด้วยกันนะครับมา20 บาทนะครับ
น้องพลอยบอกว่าหิวแล้วหิวแล้วนะคะดูนะคะพ่อหนูหิวโอ้ยไม่ไหวแล้วหิว
เป็นกองทุน นะครับของกลางนะครับกองทุนกองกลางของพี่น้องช้างเรานะครับอย่างตรงกลางนะครับวัน 20 บาทเท่านั้นเอง
ดูนะคะความน่ารักนะคะของน้องพลอยกับน้องคำแพงอุ้ยดูไปกอดน้องกอดน้อง
นะครับ
โอ้น้องคำแพงจะปีนแล้ว
ไป20 บาทนะครับตอนนี้เหลืออีกไม่กี่มัดเองครับผมนะครับถ้าเป็นไปได้เหมาเลยก็แล้วกันเนาะ นะหรือว่าวันนี้จะมี
ดูนะคะมือน้อยๆน้องพลอยบอกว่าหนูด้วยหนูด้วย
FC ของน้องช้างเชือกไหนที่จะมา
หนูด้วยหนูด้วย
ร่วมกิจกรรมด้วยกัน มีไหมครับ
นะคะความน่ารักนะคะจุ๊บจุ๊บจุ๊บน้อง
ถ้ามีก็ดีนะครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับ FC ของช่องช้างแต่ละเชือก
พี่ขอกินหน่อยชี้ พี่ขอกินหน่อยชี้
นะครับโดยเฉพาะช้างแสดงก็จะมี FC ติดตามเยอะนะครับของช่องแต่ละช่องนะครับ เชิญร่วมเป็นกำลังใจนะครับเป็นกองทุนของช้างของเราก็
ดูน้องพลอยนะคะ
ครับได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับที่เป็นไปได้ดีที่สุดก็คือนักท่องเที่ยวที่อยู่
งับโอ้ อาเยยน้องพลอยบอกอาเยย
นะครับในลานแสดงของช้างเราตรงนี้แหละนะครับ
ดูนะคะ ดูนะคะแววตานะคะแม่ขาดูนะคะ
โอเค
ตากลมมากนะคะตาใสเลยนะคะ
มีความสุขในการชมการแสดงของช้างมีความสุขในการป้อนอาหารช้างนะครับก็จะเย็น
ดูน้องคำแพง จ้าอุ้ยน่ เอ็นดูที่สุดเลยลูกน้องคำแพงกับน้องบัวพลอยนะคะ
วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยราชการนะครับก็จะ มาตรวจสอบนะครับความประพฤตินะครับของเจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้มาถึงแล้วขอต้อนรับนะครับ ท่าน
ดูพี่ใหญ่ดูพวกพี่ๆเขานะคะ
ผู้ตรวจสอบนะครับทั้ง4ท่านนะครับท่านรอง
<laughs>
บุญชูนะครับท่านรอง
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วค่ะคนสวยหมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้ว
พล นะครับ จากลุงพล นะครับโอ้มีหลายรองสองรองเลยนะครับรองู
โอ้ยมีอีกไหมด นะคะไป
ท่านรอง
พี่เมย์
ไม่ได้มาแล้ว
ไปทักทายพี่เมย์ไปทักทายพี่โมเมนะคะ
รองสมพงษ์
โอ้โห ไปขอถูตัวนะคะดูเนียนมากนางมันเนียนมากนะคะดูนะคะ
น้องนนทพัฒน์นะครับท่านรองขอบคุณมากครับวันนี้ ครับท่านให้เกียรติตรวจสอบตัวเองนะครับวันนี้
<laughs> เนียนจริงๆนะเนียนจริงๆ
ตรวจสอบภายในนะครับก็ต้องสอบตัวเองนะครับ
<laughs> อุ้ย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 พี่เมย์ถึงลูกพี่เมย์มือยาวกว่า
นายจ้างนะครับก็ตาม ปกติแล้วก็ต้องแต่งกายแต่งชุดนะครับ
<laughs> พี่เมย์มือยาวกว่าน้องพลอยไม่ได้กินเลย
ราชการ เป็นลูกจ้าง
<laughs> หมดแล้วจ้าหมดแล้วลูก
ก็จะมีต้องแต่งกายสี กากีนะครับ
<laughs> ดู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 นะคะ
แต่งกายให้เหมาะสม ให้สมกับเป็นลูกจ้างนะครับของ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป
นะครับ
ออกไปแล้วนะคะนักแสดงของเรานะคะเดี๋ยวก็จะเข้ามาเป็นฉากๆนะคะ
ราชการนะครับ โชว์ต่อไปครับ มาแล้วโชว์ต่อไป อาหารช้างพร้อมไหมครับวันนี้มีเหมาเลยครับ น้อง
มาต่อด้วยฉากหมุนฮูลาฮุปนะคะโอ้โหดูนะคะน้องกะละมังนี่ไม่ยอมทิ้งกะละมังจริงๆนะคะ ไม่ยอมเลยนะคะอ่ะมาแล้วนะคะนักแสดงตัวจิ๋วของเรามาก่อนเลยนะคะนำโดยน้องคำแพงนะคะเด็กหญิงบัวพลอยนะคะแล้วก็น้องน้ำฝนนะคะหรือเจ้าหญิงกะละมังนั่นเองนะคะ เออเหอะ อ่ะดูลีลานะคะลีลาของน้องคำแพงนะคะอ่ะอ่ะอ่ะโชว์โชว์โชว์โอ้โหอ่ะน้องพลอยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะนะคะโอ้โหนี่โอ้โห อ่ะอ่ะน้องคำแพงน้องคำแพงน้องคำแพง <laughs> ไม่ขึ้นนะคะอ่ะน้องพลอยชู้ๆลูก น้องพลอยชู้ๆค่ะ โอ้โห โอ้โหดูเด็กๆนะคะแต่ละเชือกนะคะโอ้ อ่ะน้องพลอยตั้งใจหน่อยลูกตั้งใจค่ะตั้งใจอ่ะ อ่ะ อ่ะ <laughs> อ่ะตั้งใจค่ะตั้งใจกี่เลยนะมันจะคลิป โอ้โอ้ เก่งค่ะอ่ะโชว์อีกโชว์อีกโชว์อีกเออเหอะนี่ <laughs> อ่ะ <laughs> มันหนักพุงเพราะมันหนักพุงโอ้ยสงสารลูกสาวเด้หนักพุงนะโอ้ยหนูจะนอนหนูจะนอน <laughs> โอ้ยโอ้ยหนักพุงหนักพุงหนักพุงค่ะหนูหนักพุงค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักพุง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 โอ้ย โอ้ยหนักพุง <laughs> อยากเล่นนะอยากนอนอยากเล่นนะคะโอ้ย อ่ะน้องคำแพงสู้ๆลูกสู้ๆค่ะอ่ะสู้ๆค่ะเออ นี่เออขาหลังมาเลยนะคะแม่ขาดูนะคะขาห หลังนะคะเออน้องคำเพลงก็ไม่ยอมนะคะเออ เออ เออ เออ
ฮูลาฮูปนะครับท่านผู้ชมครับเสียงปรบมือให้กับนักแสดงฮูลาฮูปด้วยนะครับ เอาเก็บอุปกรณ์นะครับหน่วยลักลอบของหลวง มีทั้งหน่วยตรวจสอบมีทั้งหน่วยลักลอบ ของหลวง เอ้ย
โอ้โหยังค้างนะคะสาวน้อยของเรายังค้างอยู่นะคะ ดูนะคะ ดูขานะคะ สังเกตนะคะ ยังค้างอยู่ค่ะแม่
นะครับเก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปมาชมกันต่อนะครับสำหรับรายการนี้นะครับออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอุปกรณ์
<laughs> ยังค้างอยู่นะคะอ่ะ มาดูสาวแดนนะคะ โอ้โหโอ้โหยังค้างอยู่โอ้ยังค้างอยู่ดูนะคะโอ้โห
ฮูลาฮูปผ่านไปต่อไปแดนโชว์ต่อเลยครับพี่น้องครับเจอกับชมครับฮูลาฮู
โอ้โห เออ
ปไทยแดนมาร์ก
ดูสาวน้อยของเรายังค้างนะคะ
เอาเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีด้วยครับไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เอาเลขมาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาสาวบางโพนี่คนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้กันมองคำชื่นกันได้เสียไปทุกสิ่ง ลูกทรงเสียหน้าตางามยิ่งยิ่งน่าเบียดสาวบางโพ วัดสะโพกออกมา ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่คนจริง สาวบางโพนี่คนจริง เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับน้ำยาล้างหัวเทปนะ ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ ขอเชิญทุกท่านนะที่อยู่ด้านหลังนะฮะร่วมสนุกด้วยกันด้านหน้าเวทีนะครับ ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาสาวบางโพนี่คนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้กันมองคำชื่นกันได้สวยไปทุกสิ่ง ลูกทรงเสียหน้าตางามยิ่งยิ่งน่าเบียดกับสาวบางโพ วัดสะโพกออกมา ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่คนจริง สาวบางโพนี่โกนจริง หันหน้ามาชมไอ้นั่นแดนเซอร์กันเลยนะโอ้โห
ครับท่านผู้ชมเสียงปรบมือให้กับนักแสดงผู้ช่วยเลยครับงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้สุดยอดเลยนะครับทั้งงัดทั้งหมุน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 แล้วงัดงัดงัดโอ้ย
หนูพอแล้ว
สามีบอกออกบอกแข็งแรงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับพักเบรกกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับนะครับการออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายแบบเหนื่อยๆนะครับเหนื่อยแล้วก็ต้องมาพัก
น้องคำแพงไปกินสิลูกนู่นน้องพี่พลอยเขากินทางนู้นแล้วนู่น
รับของรางวัล นะครับแบบ
โอ้โหมีรางวัลนะคะ
หวานๆชิวๆกันก่อนนะครับ
ดีแล้วหมดแล้วจ้าโอ
เชิญรับของรางวัลนะครับให้ทางนักแสดงของเราได้นะครับ
้ยสงสารลูกแม่จังเลย
หวานไม่สบายนะครับยังเหลืออีก
<laughs> สงสารลูกแม่จังเลย
โอ้เยอะเลยนะจ๊ะ นะครับ
โอ้ จากไหนเนาะเสียงดีจังเลยนะคะเสียงดีจังเลย <laughs> น้องคำแพงน่าเอ็นดูที่สุดเลยนะคะ ไปแล้วนะคะสาวน้อยของเรานะคะออกไปแล้วจ้า เดี๋ยวจะ เข้ามาอีกฉากนะคะ